สวัสดีครับวันนี้จะมาพูดถึงความสำคัญของการกักน้ำในนาข้าวหลังจากการฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ ซึ่งชาวนาก็พอจะรู้กันดีอยู่แล้วว่าหลังจากฉีดยาฆ่าหญ้าแล้ว ตั้งแต่ข้าวอายุ 7-8 วันขึ้นไป หลังจากฉีดยาไปแล้ว 2-3 วัน ต้องสูบน้ำเข้านาแล้วกักน้ำจะทำให้หญ้าตายดีขึ้นนะครับ ทีนี้เราจะมาดูว่าการส่งเสริมให้หญ้าตายได้อย่างไร จะได้รู้และเข้าใจได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ในการดำรงชีพของพืชนั้นกิจกรรมต่างๆภายในล้วนแต่ต้องใช้พลังงานเช่นกระบวนการสร้างอาหารต่างๆคือการสังเคราะห์แสงนะครับการขนส่ง เป็นต้น พลังงานมาจากไหนพลังงานก็มาจาก1กระบวนการสังเคราะห์แสง 2การหายใจในตอนกลางวันเมื่อมีแสงแดดมีวัตถุดิบน้ำและคาร์บอนไดออกไซด์ปัจจัย ด้านสภาพแวดล้อมอื่นๆที่เกี่ยวข้องเหมาะสมใบพืชสามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้ นอกจากอาหารจำพวกน้ำตาลที่ใบสามารถสร้างขึ้น แล้วยังได้พลังงาน ATP ออกมาด้วย เพื่อนำไปใช้ต่อในกิจกรรมอื่นๆของเซลล์ ในช่วงที่ไม่มีแสง ก็คือกลางคืนนะครับ หรือช่วงที่พืชสังเคราะห์ด้วยแสงไม่ได้ พลังงานที่ใช้จะมาจากการ สลายสารอาหารพวกแป้งน้ำตาลที่พืชเก็บสะสมไว้ตอนสังเคราะห์ด้วยแสง การสลายสารอาหารที่ว่าก็คือการหายใจนั่นเองหนึ่งในเนื้อเยื่อพืชที่มีการหายใจมากก็คือรากพืชเพราะต้องใช้พลังงานเยอะในการสร้างราก เพื่อค้นหาคัดเลือกแลกเปลี่ยนธาตุอาหารจากสารละลายดิน กระบวนการเหล่านี้ มีทั้งที่ใช้และไม่ใช้พลังงานจากเซลล์จนกระทั่งธาตุอาหารต่างๆเข้าสู่ท่อน้ำ จึงจะเป็นการขนส่งที่ไม่ต้องใช้พลังงานธาตุอาหารต่างๆเคลื่อนที่ไปกับน้ำตามกระแสการคายน้ำจากรากขึ้นไปสู่ใบ ในกระบวนการหายใจของเซลล์รากพืชนั้นต้องใช้อากาศออกซิเจนเพราะฉะนั้น การกักน้ำมีผลทำให้ช่องว่างระหว่างเม็ดดินที่เคยเป็นที่อยู่ที่แบ่งกันระหว่างอากาศและน้ำช่องว่างเหล่านี้ ก็จะเต็มไปด้วยน้ำอากาศก็จะน้อยลงทำให้รากพืชขาดออกซิเจนหายใจไม่ได้ พลังงานที่ใช้ในการดำรงชีพของเซลล์รากก็น้อยลง เป็นการซ้ำเติมให้พืชหรือหญ้านะครับ ที่โดนยาฆ่าหญ้าแล้วก็ยาเริ่มออกฤทธิ์ ส่งผลให้หญ้าตายดีขึ้นรากดำข้อหลุด รากพืชเป็นกลุ่มเซลล์ที่สร้างอาหารเองไม่ได้ต้องพึ่งพาอาหารที่สร้างจากใบแล้วก็ขนส่งมายังใบนะครับถ้าใบพืชมีอันเป็นไป จากการออกฤทธิ์ของสารยาฆ่าหญ้าเช่นสารออกฤทธิ์ยับยั้งการสังเคราะห์ด้วยแสงจนใบไม่สามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้หรือได้น้อยลง อาหารที่จะส่งมาเลี้ยงรากก็น้อยลงไปด้วยรากก็ขาดอาหาร ที่จะใช้สำหรับเจริญเติบโตหรือหายใจประกอบกับการขาดออกซิเจน ก็ร่วมด้วยช่วยกันให้หญ้าตายง่ายขึ้นนะครับ ถ้าสามารถกักน้ำได้นานๆหญ้าที่ฉีดไปก็ตายดีขึ้น เมื่อเทียบกับนาที่ ไม่เก็บน้ำนะครับ หญ้าใหม่ก็ไม่สามารถงอกออกมาได้ออกมาใต้น้ำได้นะครับ สำหรับหญ้าโตหลังหลักการเดียวกันนะครับ เราไม่สามารถกักน้ำท่วมหญ้าได้อยู่แล้ว เรากักแค่ระดับ 5-10 เซนเพื่อให้รากขาดออกซิเจน เป็นการซ้ำเติมให้หญ้าตายง่ายขึ้น ในส่วนของต้นข้าวนั้น ยาฆ่าหญ้าที่ใช้ในนาข้าวจะเป็นยาแบบเลือกทำลาย คือทำลายเฉพาะ หญ้าฉีดทับข้าวได้ แต่ ต้องไม่ใช้เกินอัตราที่สูงเกินจนข้าวทนไม่ได้ ก็อาจจะอานยาหรือตายได้ เนื่องจากปริมาณยาสูงจนข้าวสลายพิษยาไม่ทัน ซึ่งสารออกฤทธิ์แต่ละตัวก็แตกต่างกันออกไปสำหรับอัตราการใช้ ข้าวเป็นพืชที่ทนน้ำท่วมขังได้ดีกว่าหญ้านะครับ และพืชชนิดอื่นๆนับว่าเป็นข้อดีรากข้าวสามารถ ใช้ อากาศออกซิเจนที่ส่งมาจากใบทดแทนเซลล์รากที่ขาดแคลนออกซิเจน เวลาน้ำท่วมขังได้กระบวนการหายใจเซลล์รากข้าวจึงกระทบไม่มากนะครับ ในช่วงอื่นๆของการปลูกข้าวหากจัดการเรื่องหญ้าและเรื่องปุ๋ยและควรปล่อยให้ดินแห้งบ้าง ไม่ควรกักน้ำเกินไปนะครับจะส่งผลเสียต่อรากข้าวได้ข้าวไม่ใช่พืชน้ำเพียงแต่เป็นพืชที่ทนน้ำท่วมขังได้แค่นั้นนะครับ ครับนี่ก็เป็นข้อมูลดีๆที่นำมาฝากหวังว่าข้อมูลนี้คงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับครับขอบคุณครับ